ว่าด้วยเรื่องความขี้เกียจของเราค่ะทุกคน บ้านเราอะอยู่ใกล้ตลาด เดินข้ามถนนไปก็คือตลาดสดค่ะ แต่เราก็ขี้เกียจตื่นมากในตอนเช้าเนี่ยคือขี้เกียจมากค่ะทุกคน อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ คือไม่ดีนะ แต่เราอะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ เป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าไปตลาดทีนะคะ ก็จะซื้อของมาตุนไว้ในตู้เย็นเยอะค่ะ ผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย เอามาตุนไว้ในตู้เย็นค่ะ ทั้งๆที่อยู่ใกล้ตลาดค่ะ แทนที่จะไปซื้อของทุกวัน ไม่นะคะทุกคน คือไปตลาดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอะไปประมาณ สองสาม ครั้งอะค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ยังโชคดีนะที่มีร้านค้า ร้านค้าอยู่ใกล้บ้านอีกค่ะ ติดตลาดอีกค่ะ ร้านสะดวกซื้อมีทุกอย่างเหมือนตลาดสดเลยค่ะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่ามีทุกอย่างเหมือนตลาดสดเลยค่ะทุกคน ผักผลไม้ อาหารสด อาหารแห้งอะไรมีหมดเลยค่ะ แต่เราก็ขี้เกียจนะคะทุกคน ด้วยความขี้เกียจของเราอะ ไม่รู้เป็นอะไรนักหนากับความขี้เกียจเนี่ยค่ะ เออ เราก็เลยต้องเวลากินข้าวทีนะคะ ไม่รู้จะกินอะไร คิดไม่ออกก็ไปเปิดตู้เย็นที มีอะไรก็ออกมาทำกินค่ะทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ แม่บ้านนะคะ ตัวเราเองค่ะ <laughs> เมนูวันนี้นะคะ นำเสนอไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวสำหรับทุกคน สำหรับเด็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีข้าวผัดนะคะ แล้วก็เป็นตำแตงนะคะ วันนี้อาหารง่ายๆ อาหารบ้านๆค่ะทุกคนค่ะ กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย กินตามอัตภาพนะคะ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะ เราอยู่บ้านนอกค่ะทุกคน อย่าคิดอะไรมากมาย มีอะไรกินก็กินไป ดีนะคะที่สมาชิกที่บ้านก็คือกินง่ายอยู่ง่ายมากค่ะ ยิ่งตัวเล็กนี่คือ แม่จ๋า แม่จ๋า ข้าวผัดหน่อย เอ้ย เด็กน้อยนี่คือสุดๆเลยค่ะ ชอบกินข้าวผัดค่ะ ร้องกินทุกวันเลย ไม่มีอะไรกินก็กินข้าวผัด ข้าวไข่เจียว คือเขากินง่ายมากค่ะ เด็กน้อย สองขวบครึ่งอะค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆค่ะทุกคน ทำอาหารบ้านๆค่ะ แต่อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ อร่อยบ้านๆค่ะ ใครชอบบ้างไหมเอ่ย สำหรับเราคือชอบมากค่ะ กินง่ายๆเนาะ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ กินแล้วก็อิ่มนะ บางทีเราอยากกินอาหารหรูๆเหมือนกันนะคะทุกคนนะ อยากกินพิซซ่า กินอะไรเหมือนคนอื่นเขาบ้างเนาะ แต่เราก็เออไม่เป็นไรค่ะทุกคน กินตามอัตภาพ ก็คือกินไปแล้วก็อิ่มค่ะทุกคน จะมีเรื่อง มีเรื่องจะเล่านะคะทุกคนนะ เราลงคลิปปูนาจับปูไปค่ะ มีคนทักเข้ามาหลังไมค์นะว่าเราอะ ว่าเราอะ เออ ไม่ควร ไม่ควรจับเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรจับเขา เขาก็เจ็บเหมือนเราอะไรเงี้ย ควรจะปล่อยเขาไป ประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอก เพราะว่าเราก็เข้าใจเขาอะค่ะ แล้วก็เข้าใจตัวเราค่ะ เพราะเราอยู่บ้านนอกเนาะ เราก็